Of me. I wish I didn't need chasing relentlessly. Still fight, I don't know why. If our love is tragedy, why are you my remedy? If our love is
กราบสวัสดีครับพี่น้องทุกท่านนะครับวันนี้เรามาโยกเกม ตีบอลเล่เช่นเคยนะครับ วันนี้เป็น EP ที่ เท่าไหร่ก็ไม่รู้เหมือนเคย ผมจะฟันให้หัวแตกหัวแตกไปแล้ว กระตุกหน่อยก็อย่า ก็ อภัยกันด้วยนะครับ ไม่น้อยละ ถ้าเป็นเสียงรบกวนใดๆก็ อภัยด้วยนะครับ ที่ผมจะใช้ฝ่ามือที่โผล่ขึ้นมาสองอันให้ดูนะครับ ตรงนี้เป็นมัทะลวง ขี้นั่นเอง อีกอันหนึ่งนะครับ อีกอันหนึ่งคืออ้าว แป๊บหนึ่งครับแป๊บหนึ่ง อีกอันหนึ่งแป๊บหนึ่งครับ ไม่ได้จังหวะเลย เนี่ย มันยัง นี่ครับนี่มันคือดูพลัง อย่างนี้นะครับ ไม่ชอบใจครับ เนี่ยผมจะตกตึ๊บเพื่อจะ ใช้ท่าไม้ตายให้ทุกท่านดูนะครับ นี่ครับมาดูท่าไม้ตายของตัวนี้กัน คลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กระทืบไลค์ถึง 50 ไลค์กันด้วยนะครับ ถ้ามีคนดูคลิปผม แล้วกดไลค์นะ แล้วก็อย่าลืมแชร์กันด้วย ถ้าคุณเห็นว่าคลิปนี้สนุกแล้วคนพากย์หล่อแฮ่ไม่ใช่ละช่างมันครับ อย่าไปสนใจและใส่ใจอะไรมันเลย จบเกม ตูม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ